วันนี้เราจะกินข้าวเช้าที่นี่กันนะคะ
โอ้ เยอะเลย
เก้าสิ
เอาอะไรล่ะหนู
พี่เอา มีทั้งข้าวต้มและมีทั้งโจ๊กเลย
อืม น้องบอกว่าเขากินแล้วเหรอ น้องบอกว่าก็มาสายขนาดนี้แล้วเขาก็จะกินแล้ว
เอาข้าวต้มหมู เอาข้าวต้มหมูบวกกระเพาะ
เอาอะไรนะ
ข้าวต้มหมูบวกกระเพาะ
บวกกระเพาะด้วยอันนี้คืออะไรติ่มซำ เฮ้ย
มีหลายอย่าง
ข้าวต้มหมูบวกกระเพาะ ไม่เราวงไม่ใช่ว่าเขาจะมา
ฮะ
ทีละอัน ใส่ไข่ไหม
ไม่ใส่ข้าวต้มใส่ไข่อะไรอะ บ้า
ต้มใส่ไข่ไม่ได้
เลือกอย่างตั้งอกตั้งใจ
อันนี้ใช่ไหมเครื่องดื่ม
ใช่ เครื่องดื่ม อยากกินชาร้อน
ชาเขียวร้อนหรือ
มันมีชาเขียวเหรอ
ว่าชานมร้อน หรือน้ำขิงเนาะ เอา
ยากเลยเอาชาเขียวร้อนพอ
ชาเขียวร้อน เอาเป็น น้ำขิง โอเค
ทำอะไรอยู่คะ
กินข้าวที่กินมาแล้วก็มากินอีก กินข้าวเหนียวหมูมาเอ้ยไม่ใช่ข้าวเหนียวมูนมากล่องหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าพี่เราจะอิ่มไหม
ข้าวเหนียวมะม่วง โหเหลือไว้กิน3 คำ
เฮ้
กับมะม่วงอีกประมาณ 5-6 ชิ้น
เขา ร้านเนี้ยเขาขายข้าวเหนียวตามปริมาณที่เขากำหนดจริงๆเขาขายแค่เท่านี้ใส่ข้าวเหนียวมาแค่นี้นอกนั้นเป็นมะม่วงล้วน
ข้าวเหนียวแพงอ่ะ
ๆดังนั้นก็เลยไม่อิ่มไม่ใช่เขาบอกว่ามนุษย์เราควรกินข้าวเหนียววันละเท่านี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
คนโลก ปกติกูกินทีละครึ่งกิโล
เขามา เอา อันนั้นพี่กินเล่น ไม่เอาอย่างอื่นแล้วเหรอกินแค่นี้
เราวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปดอยสุเทพกันค่ะ
พูดดังๆไม่ได้ยินหรอก
ไม่ได้ยิน ไปดอยสุเทพค่ะ แล้วก็ไปอีกหลายๆที่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปไหนแต่ตอนนี้กินข้าวก่อน
ตอนนี้กินข้าวก่อนนะคะ
ข้าวเสร็จแล้ว สั่งข้าวร้านนี้ถึงที่ห้องไง ด้วยไลน์แมน
จะกินข้าวไลน์แมนเหรอเรามาถึงเชียงใหม่เราไม่กินที่ร้านเหรอ ถ้าอย่างนั้นนอนอยู่บ้านก็ได้
ไม่อยาก เปิดประสบการณ์สั่งไลน์ผ่านในเชียงใหม่อะ
สั่งไลน์แมนในเชียงใหม่
ไลน์แมน ไม่อยากเปิดประสบการณ์
ก็ไม่อยาก
คือชาเขียว
สั่งอะไรมาคะ อันนี้คืออะไร ทำไมพี่ได้กินเป็นกินขิง
น้ำขิง
แล้วรู้แยกออกไหมไหนขิง
นี่ขิงอันนี้
แยกผิด
ชาเขียว
ชาเขียวนะคะ
ต้องตัดขิงออก
ชิมสิ
ต้องตักถุงขิงออก
ไม่ต้อง
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป
ไม่จำเป็น
ว้าวกินเป็นปะเนี่ย
เอ้า ไม่ได้เอาถุงขิงขึ้นมากินนี่
ก็ใช่แต่เราก็ไม่ควรปล่อยให้มันลอยอยู่ใน
ต้องบอกว่า ขอค่ะขอน้ำตาลเพิ่มอีก3 ซอง
กินนะ
อันนี้คือ
โจ๊กหมู เขา
โจ๊กหมู
เขียนว่าไม่ใส่ขิง
โจ๊กหมูไม่ใส่ขิง แต่มีขิง
ไม่ใช่หนูลืมเขียนว่าไม่ใส่
อันนี้เป็นข้าวต้มหมู ใส่กระเพาะหมู
แต่หนูเขียนว่าใส่ไข่ด้วยไข่
นี่มีกระเพาะหมูด้วย น่ากินอ่ะ
แล้วไข่
โอเค
ไข่ ไข่
เดี๋ยวกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ดอยสุเทพเลย
ไข่หนูอยู่ไหน ไม่มีไข่
ได้ไหม อ้าว ไม่มีใคร ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ไม่มีไข่สับไข่ด้วย ขอเพิ่มไข่
กำลังคนดู
ว้ายว้ายกี่ครั้งแล้วที่ลลิสสั่งโจ๊กไข่แล้วไม่ได้ไข่
เขาไข่
เป็นคนที่ชอบกินโจ๊กไข่มากแต่ว่าไม่เคยช่วงหลังๆรู้สึกจะไม่ได้กิน <laughs> สั่งไปเขาลืมตลอด เย้ในที่สุดก็ได้กินโจ๊กไข่แล้ว ปกติแล้วเขาต้องเอาออกไหม
ปกติแล้วเขาออกไหม
ปกติไม่เอาออก
เอาออก
ให้ชามันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่หรอ
คนเรื่อยๆอะไร ที่รู้คือนะ ใส่ทิ้งหมด
หอมมากอะ ทำอะไรอ่ะ
น้ำมันโผล่ โอ้ยแล้วต้องมีพริกป่นด้วย
สูตรการปรุงละลิตนะคะ
ไม่มีพริกป่นไม่มีน้ำตาล จริงๆแล้วคนอื่นเขาไม่ใส่กัน
แล้วไม่คิดว่าพี่จะกินบ้างเหรอ
เอา
ไม่ใส่อย่างอื่นแล้วใส่แต่น้ำส้มเหรอ
ปกติใส่อะไรได้อะ
น้ำปลาไงผงชูรสเอ้ยไม่ใช่ แมว
ใส่กระเพาะหมูแล้วใส่อย่างอื่นไหมไม่ใส่อย่างอื่น
ที่นี่เขาไม่มีพริกเนาะ
ใช่ ปกติเราต้องใส่น้ำ
มีนะ
ใส่
โต๊ะตรงนู้นมี ข้างหลังอ่ะ
เอาเปล่าอะ ต้องโบยกัน
อืม อร่อยเหมือนกัน
โหถ้ากลับเอาพี่เอาของข้อหมูมาให้หนูก็
ต้มเยอะไป
เป็นแม็กกี้เปล่า
ไม่ใช่น้ำปลา ใช่ไหม
เปล่าก็ไม่หรอก
ซีอิ๊วอยาก
เป็นแม็กกี้อร่อย วันนั้นที่ไปกินที่ ดอยม่อนอินดาว ใส่ลวกใส่แม็กกี้อะไร
เขามันต้มมาไซส์เดียวกันเลย ของน้องกับของพี่ไข่ต้มมาไข่ลวกอะ เป็นไข่ยางมะตูมใช่ไหม
ไข่ต้มบางคนเป็นไข่หมูแบบ
หมูหรือลูกชิ้น
มันลูกชิ้นหรือหมู หมูก้อนไม่ใช่เหรอ
หมดเกลี้ยงนะคะ คนบางคนกินไม่หมด โอเคค่ะ ที่นี่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะคะ ก่อนเราจะขึ้นดอยสุเทพกันเราแวะเที่ยวก่อน ป้ายสักการะครูบาก่อนนะคะไป
อ่ะ
ไหว้นู้น
เราไม่ซื้อหรอกไว้ที่บ้าน
อ่ะนั่นก็ไปซื้อปะ
หนูไม่รู้ไงว่าปกติแล้วเขาไหว้กันยังไงพี่เคยมาใช่ไหมล่ะ
เอา ก็เข้าไปถามที่คนร้านขายไง
ร้านไหนดิอะ
ร้านไหนอ่ะเดินเข้าไป เลือก
<laughs> ดู
ก็กลัวเหมือนกันไม่ ซื้อร้านไหนอะดอกไม้อะ แล้วเขาตะโกนเรียกอะไรไปก็เข้าร้านเลย
แล้วเราจะกล้าไปเดินร้านไหน ทำไงอะ
เอาป่ะป่ะป่ะ
หลับตาแล้วเดินถูก
เดินตรงไปเลยตรงตอนเนี้ยเดินตรงยืนตรงแล้วเดินตรงไป ตรงเจอร้านไหน แม่อุ๋ยน้อยเนี่ย <laughs> เอาเขาจะถึงอยู่แล้ว
มึงจีบอะไรคุณ
ชุดละ 100อ่ะ
อะไรนะ
นี่แหละ อะไรคะ เดี๋ยวเอาชุดเล็กก็พอ
พี่
จะไหว้สักการะเหรอ
ใช่ค่ะว่ายังไงอะคะ
มีปกติเขา
ปกติชุดไหว้สักการะก็ดอกบัวดอกเดียวสามารถไหว้ตามปกติได้เลย
อ่าฮะอ๋อ
เอากี่ชุด
สองค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ชุดละ20 บาทจ้ะ นะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โชคดีนะจ๊ะ
จ้า
ที่กูมาขนาดนี้
พี่ก็เรียกกันอย่ากระทึกคึกคัก
พี่ก็ลองเลือกกันว่าพี่จะเลือกอะไร
ตกใจ
ปกติไม่เคยเจอที่ไหนเขา
แม่ค้าจะกระตือรือร้นขนาดนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะดีแต่ว่าตกใจ
อืม อืม อืม
อ่ะ ไปไหว้ นี่ค่ะ
เอาก็จุดออกไม้ทูบ
อ่ะ หนูจุดก่อนเลย อ่ะ ดอกพวงมาลัยไหมพี่ พวงหนึ่ง สนสิ
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ